รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนี บลิงเคนเข้าร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลอียิปต์วันพฤหัสบดีเพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่สำหรับสงครามอิสราเอลฮามาสรวมทั้งหาทางให้มีการปล่อยตัวประกันที่อยู่ในฉนวนกาซารวมทั้งส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่พลเรือนชาวปาเลสไตน์ที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบากอย่างหนักเพราะความขัดแย้งที่ดำเนินมาตลอดเวลา ห้า เดือนนี้ครับ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่ารัฐมนตรีบลิงเคนได้หารือความน่าจะเป็นของการพักรบนาน หก สัปดาห์และประเด็นการปล่อยตัวประกันกับประธานาธิบดีอับเดลฟาตาเอลซิซีที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ในระหว่างการเยือนตะวันออกกลางรอบล่าสุดนี้บลิงเคนมีกำหนดการร่วมหารือกับตัวแทนจากจอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ด้วยโดยหลายประเทศได้เข้ามามีส่วนร่วมในความพยายามเจรจาข้อตกลงหยุดยิงที่ดำเนินมานานหลายสัปดาห์แล้วเพื่อหวังให้เกิดข้อเสนอที่ทั้งอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสยอมรับได้ รายงานข่าวระบุว่ารัฐมนตรีว่าการต่างประเทศสหรัฐจะนำเสนอรายละเอียดการหารือทั้งหมดต่อผู้นำอิสราเอลในระหว่างการเยือนกรุงเทลอาวีฟในวันศุกร์นี้ แถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่าในช่วงเยือนอิสราเอลนั้นบลิงเคนจะหารือความจำเป็นในการทำให้มั่นใจว่าความพ่ายแพ้ของฮามาสซึ่งรวมถึงในพื้นที่เมืองราฟาจะเกิดขึ้นในแบบที่ประชาชนพลเรือนนั้นยังปลอดภัยอยู่ไม่มีการขัดขวางการนำส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและช่วยส่งเสริมความมั่นคงโดยรวมของอิสราเอลได้ด้วยครับ ทั้งนี้สหรัฐคัดค้านแผนการของอิสราเอลที่จะดำเนินปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในเมืองราฟาซึ่งอยู่ติดกับชายแดนกาซาอียิปต์แต่อิสราเอลก็ยังยืนยันที่จะเดินหน้าทำตามแผนด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการบรรลุเป้าหมายการกำจัดกลุ่มฮามาสและเพื่อทำให้แน่ใจว่ากลุ่มติดอาวุธนี้จะไม่ก่อเหตุการณ์โจมตีเหมือนที่เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคมของปีที่แล้วอีกเป็นอันขาด ในส่วนของการเดินทางเยือนตะวันออกกลางครั้งนี้บลิงเคนเริ่มต้นการประชุมที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อวันพุธโดยได้เข้าพบมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานอัลซาอุดและรัฐมนตรีต่างประเทศเจ้าชายไฟซานบินฟาฮาน โดยมีการหารือความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องพลเรือนในกาซาและการเพิ่มการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในทันทีให้แก่ผู้ที่ต้องการตามแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ รายงานข่าวระบุว่าซาอุดิอาระเบียได้ประกาศบริจาคเงินมูลค่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์ให้กับหน่วยงานดูแลผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ของสหประชาชาติเพื่อสนับสนุนความพยายามด้านการช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมในฉนวนกาซาด้วย ในขณะเดียวกันครับการสู้รบในกาซายังดำเนินต่อไปในวันพฤหัสบดีโดยฝ่ายอิสราเอลเปิดเผยว่ากองทัพของตนได้ทำการโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการภาคพื้นดินในที่ตั้งของโรงพยาบาลชิฟาในกาซาซิตี้พร้อมระบุว่าได้สังหารนักรบกลุ่มฮามาสกว่า ห้าสิบ คนในช่วงวันที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังมีรายงานการสู้รบในพื้นที่ภาคกลางของกาซาและเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้วยครับคุณรัฐพล